สวัสดีค่ะวันนี้เราอยู่กันที่โรงงานคาร์ไบโอดักนะคะลาดพราวร้อยวันนี้มีรถอิซูซูกระบะแคบนะคะเป็นรุ่น all new แต่งภายนอกสวยๆแบบนี้แล้ววันนี้มาแต่งภายในกันนะคะที่คารไบาเลยวันนี้ลูกค้าทําครบชุดเลยทั้งคุณ้าทั้งบอกแคบฟองน้ําฉีดแล้วก็มีปูพื้นรุ่น7ดีด้วยนะคะเริ่มจากพระเอกของเราเลยก็จะเป็นตัวเบาะแคบนี้นะคะเป็นเสริมฟองน้ําให้ใหม่ทั้งตัวพิงแล้วก็ตัวนั่ง เป็นฟองน้ําที่ฉีดจากโรงงานบ่อรถยนต์เลยนะคะตัวนี้อายุการใช้งานใช้ได้เป็น10ปีแล้วก็นั่งสบายด้วยด้วยลักษณะตัวพิงที่มีลักษณะพิงเอียงนะคะอย่างนี้แล้วก็ตัวนั่งนี่ยขึ้นรับน้องแบบนี้เลยฟองน้ําตัวนี้จะแน่นมากๆนะคะลูกค้ามันจะแน่นกว่าฟองน้ําอัดทั่ว,วไปหรือว่าเป็นฟองน้ําแบบ พ,พื้นธรรมดาอย่างเงี้ยค่ะจะไม่เหมือนกันแตกต่างกันอย่างชัดเจนโดยที่บอกะแขบของทั้งร้านนะคะสามารถเปิดหยิบเอาเครื่องมือได้ด้วยเดี๋ยวจะทําให้ดูนะคะแบบนี้เลยลวงเข้าไปแล้วก็พับยกขึ้นมานะคะเปิดหยิบของใส่ของได้ตามปกติแล้วก็นี่จะเป็นสรีระในการนั่งนะคะตัวพิงก็จะมีซับพอร์ตหลงัง อะส่วนตัวนั่งก็จะแข็งขึ้นรับน้องแบบนี้นะคะโดยที่คนนั่งลงไปเนี่ยสังเกตว่าฟองน้ำจะไม่ฟีบเลยเพราะว่าแน่นมากจริงๆนะคะ เวลาใส่ก็จะประมาณนี้นะคะสรีระในการนั่งขึ้นอยู่กับการปรับเบาะหน้าด้วยค่ะว่าปรับเยอะปรับน้อยทําให้คนหลังนั่งสบายมากน้อยแค่ไหนนะคะอันนี้ใส่กับชุดหุ้มเบาะแบบสวมด้วยสวมคลุมเบาะเดิมนะคะแบบไม่ลอกไม่เสียเบาะเดิมแต่เป็นงานเข้ารูปกระชับตรงรุ่นมากๆตรงรุ่นแทบจะร้0ยเปเลยเพราะว่าของที่ร้านเนี่ยคือเน้นเนี่ยการทําแบบขึ้นแบบนะคะต้องสวยงาม หนังที่ใช้ก็เป็นหนังเกรด A ได้ที่ใช้ก็เป็นได้ไนล่อนอย่างดีนะคะรับรองว่าถ้าได้มาสัมผัสหนังจริงๆที่หน้าร้านแล้วเนี่ยแตกต่างจากที่อื่นแน่นอนแตกต่างจากงานตัวถูกด้วยนะคะแล้วก็ตัวนี้ใส่กับปูพื้นที่เป็นรุ่น 7D ค่ะ 7D นะคะจะปิดเต็ม ปิดเต็มทั้งหมดเลยนะคะแล้วก็มีเสริมใยดักฝุ่นชั้นบนตัวนี้ด้วยนะคะใยสักฝุ่นชั้นบนเนี่ยค่ะสามารถถอดได้ถอดทาความสะอาดได้ง่ายนะคะแล้วก็กันเลอกกันสิ่งสปกปรกได้ดีเวลาเท้าคนขึ้นเนี่ยค่ะเท้าจะเหยียบในส่วนนี้แบบนี้นะคะก็จะช่วยรองรับขี้ค้นขี้ดินขี้ทรายทุกอย่างได้เลย อะคะใครสนใจนะคะติดต่อได้ที่ Line แอดค่ะ9 9นะคะมีบริการหลายรุ่นมีบริการหลายสีหลายลายเลือกได้ตามที่ชอบเลยค่ะ<ม>หรือว่าจะติดต่อที่เบอร์โทรด้านล่างนี้นะคะเดี๋ยวจะแท็กไว้ให้สำหรับวันนี้ขอบคุณนะคะสวัสดีค่ะ